ยืนยันว่าเราตัวจริงไม่ได้โครบมา
แต่จริง กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วหักไปช้ำไปเจ็บมาจนหัวใจ
ยืนยันว่าเราคือแนะนำตัวอย่างเป็นทางการว่าเราคือใคร
สวัสดีค่ะก้านตอง ทุ่งเงินค่ะ
คือเพลงแบบดังมาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากแต่ว่าเขาจำหนูไม่ได้
อ่ะเป็นไงเรารู้ว่า
เดินไปไหนใครอ่ะใครอ่ะ
เออจริงๆวันไหนตอนไหนที่เรารู้ว่าเราดังมากไหมเพลงเราดังมากอ่ะ
ใช่ ตอนนี้เลยค่ะ จริงๆค่ะเพราะว่าแบบว่าไม่เคยแบบว่าอยู่ท่ามกลางเก้าอี้สูงขนาดนี้
บางทีเราก็ไม่ต้องเล่าทุกเรื่อง
<laughs>
ตอนนี้เพลงไปกี่วิวแล้วคะ
ตอนนี้ถ้าจือบอกน่าจะมี180ล้านค่ะแล้วก็ เพลงกุหลาบน่าจะมีเกือบใกล้ๆกันแล้วก็น่าจะเกือบ180แล้วใช่ค่ะ
พอมันดังมาแล้วทำตัวถูกไหมครับหรือว่ายังไง
เหมือนเดิมเลยค่ะดูดฝุ่นบ้านทุกวันเลย <laughs> เหมือนเดิมเลย
เออ
อย่างเวลาออกไปไหนมาไหนก็คือคนแต่คนยังจำไม่ได้อย่างเงี้ย
จำได้ค่ะหนูคือแต่ก่อนหนูไปใส่มาใส่เนาะคนสิแบบว่าจำเฮาบ่ได้แต่ตอนนี้ไปแม้กระทั่งลงไปเข้าห้องน้ำปั๊มน้ำมันก้านตองอย่างเงี้ย ใช่ทั้งที่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะ
เออ อ๋อ แสดงว่าวันนี้แต่งหน้ามาเลยคนจำไม่ได้
ไม่ได้
พี่ก็น้องรู้สึกไงเราอยู่วงการมา10 กว่าปีแต่ปีนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ จริงๆอยู่อุ๊ย <laughs> จริงๆอยู่วงการมาจะ18ปีแล้วค่ะใช่ กว่าเพลงจะดังก็ดังตอนแก่นะหนูว่า
แล้วเราหายไปไหนมา17 ปีอะลูก
ก็อยู่ในแกรมมี่แต่ว่าเพลงอาจจะแบบไม่โดนใจแบบว่าแบบทั่วประเทศเลยเพราะว่ามันเป็นภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามาแบบกุหลาบจือบอกอาจจะโดนใจวัยรุ่นแล้วก็เด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยใช่
อยากคิดว่าเพลงมันดังเพราะอะไร
จริงๆดังเพราะโอกาสแล้วก็ดังเพราะว่าแบบคือเป็นช่วงจังหวะค่ะหนูว่าจังหวะนะบางทีคนเรารอมานานแล้วก็แบบว่าพอมาถึงจังหวะอุ๊ยแบบมันใช่อะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะโดนใจแบบหลายๆคนใช่ไหม
อืม
ตอนนั้นคิดไหมว่าตอนที่เพลงออกมาแรกๆคิดไหมว่าเอ้ยเพลงเนี้ยมันจะดังหรือมันมีลางอะไรบอกเราไหม
มันมาแน่
ไม่มีค่ะ คือตอนแรกร้องอะคือหนูเข้าห้องอัดอะหนูก็แบบเป็นคนแบบว่าทำงานซีเรียสแบบว่าเฮ็ดงานให้มันดีที่สุดวันละ 3ชั่วโมง4ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะแต่พอแบบว่ากุหลาบนี่ร้องยากมาก
จริงจัง อืม อ่า
เพราะว่ายิ่งทำงานกับพี่ก๊อฟด้วยเนาะพี่ก๊อฟเขาก็ดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องสลันอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จือบ่อนี่ก็คือแบบเปลี่ยนแนวนิดนึงจากก่อนร้องลูกทุ่งหมอลำแต่พอมาร้องจือบ่อเป็นลูกทุ่งอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยปรับเปลี่ยนนิดนึงใช่
ที่จริงแล้วหลังระยะเวลา17 ปีที่ผ่านมามันมีท้อมาที่แบบว่าเออเรายังไม่ทั่วประเทศสักที
โอ้อยากว่าจะเลิกแล้วค่ะตอนแรกใช่ว่าจะเลิกเพราะว่ามันงานมันน้อยแล้วแบบเราทำอาชีพคนอื่นเขาทำอาชีพอื่นเขาได้ตังค์เยอะไงแต่ทีเนี้ยเราก็แบบงานแบบเดือนหนึ่ง4-5งานแต่ว่า
อ่าอ่า
แบบพอเฮามาเป็นเฮาสิแบบโอ้โฮงานน้อยแล้วเราจะอยู่ยังไงทีเนี้ยก็เลยแบบอ้าวลองสักตั้งหนึ่งลองอีกสักตั้งหนึ่งถ้าเกิดเผื่อมันดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่าไปเจอเพลงจือบ่อกับอาจารย์น้องลูกโด่ง500ตันก็เลยได้เอามาทำเอง
อ่าอ่า อืม
produce กับน้องจินนี่ภูไท
อืมตอนนั้นมันปีไหนครับที่รู้สึกว่าเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไม่เป็นแล้วนักร้อง
ใช่ค่ะ โอ้ล่าสุดเลยเมื่อ2ปีที่แล้วก็ยังแบบ
อ๋อหลังโควิดพอดี
ใช่ค่ะ
อื
จริงๆอ่ะหนูยอมรับเลยว่าตอนที่หนูยังเพลงไม่ดังอะนะคะตอนที่ออกจือบ่อปีแรกเลยคือหนูทำผ้าป่ากลับบ้านเกิดปีที่2แล้วพอดีมีพระมาทักหนูว่าให้ทำผ้าป่าครบ3ปีแล้วจะดัง หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อแล้วหนูเป็นคนที่ไม่เชื่อใช่แต่ทำ
แต่ทำครบ
ไม่เชื่อแต่ทำไหมครบไหม
ครบ
ทำครบ
ไม่คือเราอยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะปกติเราไปทำที่อื่นแต่ว่าบ้านเกิดเรายังไม่เคยไปเลยค่ะแต่พอเราไปทำครบตอนแรก2ปีนะคะจือบ่อดังเลยตอนแรกคิดว่าจะมีแค่5ล้าน6ล้านโหตอนนี้แบบ100ล้านเลยตกใจนิดนึงเลยค่ะแต่พอแบบปีที่3
อ่าอ่าอ่า ทำ
กุหลาบมาเองเลยไม่รู้ว่ามาได้ยังไงงง
พระองค์นั้นวัดไหนครับ
เออ
หนูจำได้ว่าหนูไปทำบุญที่วัดไหนแถวนครพนมอะค่ะแล้วท่านก็ทักหนูใช่
จะได้ไป
ไปไหมคะ
แล้วพอมัน3 ปีมันดังแล้วมันยังไงต่อชีวิต
ก็ตอนนี้ก็ทัวร์งานเก็บตังค์ไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่เลยค่ะ
เออ
<laughs> ใช่
วันหนึ่งกี่งานอ่ะเมื่อกี้บอกสามสองสองสามงาน
3งานได้ค่ะใช่
ก็คือมีทุกวันเลย
มีทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดเลย
อืมเหนื่อยแย่
จากตอนนั้นคือ
แบ่ง
เดือนละ3 งานหรือว่าเป็นแบบ
ตอนนั้นเดือนละแค่5งานแต่ว่าตอนนี้คือทุกวันบางทีก็2งาน3งานต่อวันใช่ค่ะ
เหนื่อยอยากนอนอยู่บ้าน
ไม่เอา
ไม่เอา
แล้วตอนนั้นเรา
<laughs> นอนเยอะแล้ว
เหนื่อยไหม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 
เหนื่อยแต่ว่าเราต้องแบบมันเป็นช่วงเวลาที่เรามีโอกาสอะแล้วก็เราก็แบบอายุมากขึ้นแล้วใครจะจ้างเราอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมจริงๆคุ้มค่ากับ17 ปีที่รอคอยไหมอะ
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าที่แบบว่าหนูได้มายืนเก้าอี้สัมภาษณ์วันนี้
เออไม่มีภาพในหัวไหมว่าเราจะได้อะไรในไงในฐานะที่เป็นนักร้องคนหนึ่ง
ไม่เลยค่ะหนูเป็นคนที่ไม่โลภเลยคือเขาให้ยังไงมาก็ได้อย่างงั้นคือไม่ได้แบบว่าคือมันเป็นโอกาสจริงๆหนูรู้สึกว่ามันเป็นความฝันที่หนูอยากจะแบบมาแบบคืออยากมาโชว์จั่งซี้แต่ว่าย้านลืมเนื้อซี้นะค่ะแบบว่า
ลืมเนื้อ
กลัวพะวงตื่นเต้นใช่ค่ะใช่
อ๋อตื่นเต้น อ๋อแต่เพลงเราใช่ไหม
เพลงเรา <laughs>
แต่ลืมเนื้อโอเคอย่างพี่ย้อนกลับไปตอนที่บอกว่า เดือนหนึ่ง3-4 งานอ่ะด้วยความเป็นนักร้องอย่างเดียวไม่มีอาชีพอื่นใช่ไหม
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มี
แล้วเรากินอะไรลูก
เราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไงอะ
ก็มีน้อยก็กินน้อยค่ะจริงๆทุกวันนี้เราก็กินน้อยนะ
อ่า
แต่ว่าเราเหมือนกับว่าเรามีเท่าไรเราก็กินเท่านั้น
อ่า
ค่ะเราก็อยู่แบบประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนนั้น3-4 งานต่อเดือนเราหมายถึงเงินมันก็ได้แค่นั้นมันจะกินอะไรหมายถึง
ใช่
ค่าใช้จ่ายมัน cover กับค่าใช้จ่ายเราไหม
มันก็พอได้จ่ายแต่ว่าเราไม่มีเก็บเยอะสมมุติว่าแต่ว่าหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บตังค์น้อยๆแต่เก็บได้นานๆคือตอนแรกอะคือหนูเพราะหนูส่งตัวเองเรียนตั้งแต่ตอนอายุ14ก็ส่งจบปริญญาตรีทีเนี้ยเสร็จปุ๊บแล้วหนูก็เก็บเงินน้อยๆดาวน์บ้านค่ะแม่นดาวน์บ้านหลังน้อยๆแล้วก็เก็บอีกเก็บเงินอีกก้อนหนึ่งจั่งซื้อบ้านให้แม่จั่งซี้นะคะใช่
อืม อืมอืมแสดงว่าก็คือ3-4 งานแต่ก็มีเงินดาวน์บ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
อย่างวันเนี้ยวันละ2-3 งาน
ค่ะ
เดือนหนึ่งมีทุกวันอันนี้ดาวอะไรหรือเปล่าลูก
ซื้อสดได้เลยไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังผ่อนอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่ากำลังเก็บเรื่อยๆค่ะใช่เพราะว่าเราก็ต้องดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบว่าขยันนิดหนึ่งใช่
เอ อ อืมอย่างพอเนี้ยชีวิตมันเปลี่ยนไปมันอยากทำอะไรมากขึ้นมา
ตอนนี้เหรอคะหนูแค่ทำงานทำร้องเพลงให้มีความสุขแล้วก็อยากจะทำผลงานตัวเองให้ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดแบบค คนฟังเขา happy เราก็มีความสุขหน้าที่ที่ดีที่สุดของนักร้องก็คือร้องเพลงให้คนฟังมีความสุขใช่ค่ะ
อืม
อะไรอย่างนี้คาดหวังกับเพลงต่อไปไหมคะว่าแบบเออแบบโหเพลงนี้มันไปแบบไกลมากแล้วว่าเออ
เพลงนี้กุหลาบแล้วเพลงหน้าอะไรโอ้ยเซียน
คิดหนักคิดหนักเนาะหนูว่าแบบกุหลาบมาแรงจริงๆแล้วก็แบบว่าต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยพี่ก๊อฟด้วยนะคะที่ให้เอาเพลงนี้มาให้เราพี่แบงค์แต่งเพลงท่อนนี้ให้แต่ว่าเพลงต่อไปเมื่อวานเพิ่งคุยกับพี่แบงค์ไป
เออ
มีแน่นอนค่ะแล้วก็แบบว่าตอนนี้กำลังแบบว่ากำลังทำน่าจะสิงหาใช่ใช่
เออ อ่าถามตรงๆเลยดังแล้วทำตัวถูกไหมเนี่ย
เหมือนเดิมหนูก็โกะเหมือนเดิมหนูแบบว่าใจสี่ละค่ะ
เวลาที่คนเรียกแบบก้านตองก้านตองอะ ตอนนี้คือเป็นยังไง
มันยังไง
สวัสดีค่ะเลยค่ะแล้วก็แบบว่าเขาไม่ขอถ่ายแต่ถ่ายไหมคะ จริงคือบางคนเขาแบบไม่ถ่ายรูปนะถ่ายกับหนูหน่อยอย่างเงี้ยหนูก็เป็นอย่างงี้จริงๆค่ะใช่
อันนี้ก้านตองมาจากอะไรอ่ะ
มาจากบ้าน ไม่ หมายถึงมาจากอะไรคะ
ก้านตองจะเอาใช่ไหม
อุ๊ย
ชื่อก้านตองมาจากไหน
อ๋อ โอเค หนูว่าพี่ถามหนูว่ามาจากไหนหนูมาจากบ้าน
ก้านตองไม่ผิดก้านตองไม่ผิด
ขอโทษค่ะ คำถามพี่ไม่เคลียร์
ก้านตองไม่
ชื่อก้านตองเนี่ยใครเป็นคนแต่งให้หรือว่าชื่ออ๋ออย่างนี้เหรอโอเคค่ะก้านตองลูก
โอเค
ชื่อก้านตองมาจากที่ไหน
ครูสลาแต่งให้ค่ะใช่ให้คล้องกับพี่ดอกอ้อมีพี่สาวเป็นนักร้องด้วยใช่
อ๋อ อ๋อดอกอ้อก้านตอง
ก้านตองทุ่งเงิ
ใช่ค่ะ
น
เออ เออ ก้านตองอยากจะให้กำลังใจนักร้องลูกทุ่งยังไงบางคนรู้สึกว่าเขาสู้มานานบางทีเขาก็ท้อกลางทางแต่สำหรับเราก็สู้มานานกว่าจะมีวันเนี้ย
ค่ะ จริงๆอ่ะมันท้อทุกคนนะตอนนี้หนูเชื่อว่าทุกคนฟังอยู่ก็ยังมีกำลังใจที่จะอยากร้องเพลงแต่เชื่อแต่ค่ะว่าสักวันต้องเป็นวันของเราเพราะว่า ความพยายามที่ไหนความสำเร็จต้องอยู่ที่นั่นอันนี้หนูเชื่ออย่างนั้นแล้วก็คนเราคิดดีพูดดีทำดีคนไม่เห็นแต่ฟ้าดินเห็นวันหนึ่งเขาจะต้องให้เราเฉิดฉายแน่นอนใช่ค่ะ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วอวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันเสือมือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว ขอบคุณนะคะ
ก้านตองปิดตัวพี่หน่อย